สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น สำหรับในช่วงนี้เราจะเริ่มต้นกันที่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอศ.เปิดรับครูผู้ช่วยกรณีที่มีความจำเป็นและมีเหตุพิเศษว.16 และว.17 ดีเดย์ 7 มิถุนายนนี้ นายยศพลเวนุโกเศศเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือกอศ.เปิดเผยว่าสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอศ.เปิดรับสมัครบุคคลเพื่อบรรจุและแต่งตั้งเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูผู้ช่วยกรณีที่มีความจำเป็นและมีเหตุพิเศษว.16 เขตทั่วไปและว.17 ในเขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้เฉพาะจังหวัดยะลา นราธิวาส ปัตตานี และ 4 อำเภอในจังหวัดสงขลา อำเภอจะนะ อำเภอเทพา อำเภอนาทวี และอำเภอสะบ้าย้อย ตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กคศ.กำหนด ระหว่างวันที่ 7-13 มิถุนายน 2567 ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตทางเว็บไซต์ vec.jobthaigov.com ไม่เว้นวันหยุดราชการ เลขาธิการกอศ.กล่าวเพิ่มเติมว่าสำหรับตำแหน่งครูผู้ช่วยกรณีที่มีความจำเป็นหรือมีเหตุพิเศษว.16 เขตทั่วไป คุณวุฒิระดับปริญญาตรีจำนวน 606 อัตรา 58 กลุ่มวิชา และว.17 ในเขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้เฉพาะจังหวัดยะลา นราธิวาส ปัตตานี และ 4 อำเภอในจังหวัดสงขลา อำเภอจะนะ อำเภอเทพา อำเภอนาทวี และอำเภอสะบ้าย้อย คุณวุฒิระดับปริญญาตรีจำนวน 18 อัตรา 14 กลุ่มวิชา ซึ่งรับเงินเดือนในตำแหน่งครูผู้ช่วยดังนี้ 1. ผู้มีคุณวุฒิระดับปริญญาตรีหลักสูตร 4 ปี อัตราเงินเดือน 16,560 บาท 2. ผู้มีคุณวุฒิระดับปริญญาตรีหลักสูตร 5 ปี อัตราเงินเดือน 17,380 บาท 3. ผู้มีคุณวุฒิประกาศนียบัตรบัณฑิตที่มีหลักสูตรการศึกษาไม่น้อยกว่า 1 ปี ต่อจากวุฒิปริญญาตรีหลักสูตร 4 ปี อัตราเงินเดือน 17,380 บาท และ 4. ผู้มีคุณวุฒิระดับปริญญาตรีหลักสูตร 6 ปี อัตราเงินเดือน 18,460 บาท ซึ่งผู้สมัครมีสิทธิสมัครเข้ารับการคัดเลือกได้เพียง 1 กลุ่มวิชา และเลือกเขตที่สมัครได้เพียงเขตใดเขตหนึ่งเท่านั้น ระหว่างเขตทั่วไปและในเขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้ และเมื่อรับสมัครเสร็จสิ้นแล้วสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาจะดำเนินการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบคุณสมบัติผู้เข้ารับการคัดเลือกต่อไป โดยคุณสมบัติที่จะสมัครเข้ารับการคัดเลือกนั้น ปัจจุบันต้องดำรงตำแหน่งพนักงานราชการ ลูกจ้างประจำ ครูสอนศาสนาอิสลาม วิทยากรอิสลามศึกษา พนักงานจ้างเหมาบริการ ครูอัตราจ้าง หรือลูกจ้างชั่วคราว ซึ่งบุคลากรดังกล่าวข้างต้นจะต้องจ้างด้วยเงินงบประมาณ หรือเงินรายได้ของสถานศึกษา และได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่สอนในสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาตามคำสั่ง หรือสัญญาจ้างอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือรวมกันไม่น้อยกว่า 3 ปีนับถึงวันรับสมัคร ทั้งนี้การนับระยะเวลาปฏิบัติการสอนให้นับได้ตั้งแต่วันที่ได้รับวุฒิปริญญาตรีที่กคศ.รับรอง และได้ปฏิบัติหน้าที่สอนตามสัญญาจ้าง ซึ่งผู้ประสงค์จะสมัครสามารถสมัครทางอินเทอร์เน็ตผ่านเว็บไซต์ vec.jobthaigov.com ตั้งแต่วันที่ 7 มิถุนายน 2567 เวลา 8:30 น.ถึงวันที่ 13 มิถุนายน 2567 เวลา 24 นาฬิกาไม่เว้นวันหยุดราชการ และประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์คัดเลือกภาคกและภาคขภายในวันที่ 26 มิถุนายน 2567 สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ทางเว็บไซต์กลุ่มงานจัดการงานบุคคล 2 ค่ะ